สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Eden เอส เอส สี่ นะครับทุกคนก็ผมบอกไว้เลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ทุกคนคิดถึงมากเลยใช่ไหมผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยแม่งน่าคิดถึงจัดเพราะว่าแต่ก่อนคนเล่นเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่า Eden เป็นเซิร์ฟที่คน on เกือบสองร้อยกว่าคนได้นะครับสองร้อยบวกได้เลยนะสมัยก่อนนะครับก็ตอนนี้เขากลับมาเปิดเป็น เอส เอส สี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นแนวแฟนตาซีเหมือนเดิมนะครับทุกคนส่วนโปรโมชั่นนะครับเป็นโปรโมชั่นแรกของเซิร์ฟแฟนตาซีเลยนะครับก็คือเติมห้าสิบบาทได้กบสองเซตนะครับอืมแล้วก็เติมเก้าสิบนะครับได้เป็นกบสี่เซตแล้วก็กล่องสุ่มนะครับเดี๋ยวกล่องสุ่มผมจะบอกว่ามีโอกาส drop อะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวนะครับเป็นเซตเก้าสิบเป็น legend นะครับเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาจะได้ปืนนะทุกคนเติมเก้าสิบคือจะได้หัวตัวนะครับเติมหนึ่งร้อยห้าสิบเขาจะได้ปืนนะครับทุกคนก็จะตามนี้นะครับเซต mythic หาได้จากกล่องนะครับทุกคนแล้วก็นะครับตัวละครมีตัวละครห้าสิบกับตัวละครสามร้อยนะครับเติมสามร้อยบาทเลยเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับทุกคนก็จะได้ชื่อสีนะครับกับพรีเมียมนะครับทุกคนอืมก็เมื่อกี้ผมบอกว่าสามร้อยบาทมันคือห้าร้อยบาทนะครับขอโทษทีเลยนะครับอืม ก็จะประมาณนี้นะครับเติม หนึ่งพัน บาทได้ตู้แค่ใบเดียวนะครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับการ อืมเขาเรียกอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ drop จากบอสนะครับทุกคนอ๋อโอเคโอเคผมขอโทษเลยคือผมผมลืมนะครับคือมันจะ drop ใบนี่นะครับทุกคนใบเทพทูนะครับเป็นบัตรทูมันนี่นะครับทุกคนสามารถเอาไปแลกเซตกบได้นะครับก็คือเซตห้าสิบนะครับทุกคนสำหรับใครสายฟาร์มผมแนะนำให้เลยทุกคนไม่ต้องเติมนะครับเอากบไปยิงนะครับทุกคนอืม แล้วก็นี่นะครับทุกคน drop กล่องนะครับ drop กล่องก็ drop item นะครับทุกคนก็จะมีเป็นเอ่อหัวตัวดีเจนะครับแล้วก็จะเป็น legend นะครับเป็น mythic นะครับผมบอกเลยว่ามันจะมีเซตทอใช่ปะแต่ก่อนเซตทอจะเป็นเซตแจกนะครับแต่เลื่อนขั้นขึ้นมานะครับเซตทอเป็นเซตที่โหดที่สุดในเซิร์ฟนะครับทุกคนก็ผมบอกเลยว่าใครได้โคตร god นะครับอืมโอเคแล้วก็ตัวละคร on เวลานะครับสาม สามสิบนาทีนะครับทุกคนก็จะได้ตัวละครนี้นะครับทุกคนเป็นไงอย่างเท่นะครับ อืม น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเซตข้างในเซิร์ฟแล้วกันเนาะอืมอันนี้คือเออผมต้องต้องรีวิว map ด้วยเพราะว่า map เซิร์ฟเนี้ย สวยมากผมเลยว่า map สวยจริงๆนะครับทุกคนเรามาดู safe zone กันก่อนเลยนะครับ safe zone ค่อนข้างจะ ผมว่านี่เป็นไงอู้อย่างเท่อันนี้คือตัวอะไรวะผมลืมชื่ออ่าอันนี้เขาชื่ออะไรนะนะ เอ่อลืมไปแล้วไปเอ้าทำไมไม่ให้ def แอดมินไม่ได้ให้ def มานี่หว่าขี้เกียจวิ่งเลยจังหวะนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนอืม ดูก่อนนะนี่นะครับเซตกบนะครับทุกคนก็ปกตินะครับก็เป็นเซตปกติแหละนะครับเซตกบนะนี่นะครับทุกคนก็เป็นกบปกติเลยนะครับเดี๋ยวผม drop ให้ดูแล้วกันนี่นะครับกบก็เป็นกบปกตินะครับเดี๋ยวเราเอาไป ขึ้นฝั่งนู้นเนี่ยผมเอาเซตไปไว้ฝั่งนู้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันสวยไงอืมผมจะลองเอาไปวางดูนะครับเพราะว่า map มันสวยมากแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องตรงนู้นด้วยเผื่อโหดเผื่อได้ของดี โอเคนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไป บี เค ได้ไหมอ่ะอ่า บี เค ได้นะหุ้ย เดี๋ยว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 นะ มีเสียงเพลงด้วยนะครับ เนี่ยถอยออกมาไม่มีเสียงใช่ปะเวลาวิ่งเข้าไป เริ่มจะได้ยินเสียงใช่ปะ นี่ อย่างเท่ โอ้โห แม่งเท่จัดผมบอกเลยว่าเท่มากนะครับทุกคน โอ้ เอาเรื่อง <laughs> เท่เท่เท่เอาเรื่องอยู่เดี๋ยวเรามา แอครวมนะครับนี่เป็นเซตกบนะครับทุกคนเซตกบก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเซตกบนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเซต legend นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็น มันก็หลายเซิร์ฟแล้วเนาะที่เขาทำนะครับแนวแฟนตาซีนะครับทุกคน แต่ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะอืมยังไงก็เท่อยู่ดีเพราะว่ามันย้อนยุคไปยุคเดิมนะครับยุคเก่านะครับยุคที่แฟนตาซีมาใหม่ๆนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มต่อเลยแล้วกันนี่นะครับโอ้โหตัวดีเจตัวดีเจปืนดีเจผมรู้สึกว่าของมันจะ drop ยากอยู่นะแต่ดีเจอ่ะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวดูขอดูก่อนนะ damage ปืนน่าจะเท่ากับเซนห้าสิบนะครับใช่นะครับแต่ เอส วี ดี นี้น่าจะ ยิงไม่ตรงนะครับเหมือนเซิร์ฟแท้ปกติเลยนะครับทุกคนอืมดีเจก็จะถึกเท่าๆกันนะครับ สามารถงัดกับห้าสิบได้สบายนะครับแล้วก็ถ้าใคร ปืนเนี้ยผมบอกเลยว่ามันต้องเน้นลูกฟุกเว้ยไอ้ปืนนี้เน้นฝีมือนะครับเพราะว่าต้องยัดหัวนะครับปืนมันตรงนะครับโอเค ต่อเลยต่อเลยเปิดต่อเลยโอ้โหแต่ดีเจออกบ่อยมากเลยอะ คือทอโอกาส drop ยากจัดเลยอะดูดิเฮ้ยมึงจะ drop แต่ดีเจไม่ได้นะเนี่ย <laughs> โอ้โห เบอร์เกินเบอร์เบอร์ไปอ่ะมันได้แต่ดีเจอ่ะดูดินี่อย่างเท่ ว้า ผมจะเอาวางไว้อย่างนี้เลย วางไว้เท่ๆโกโก้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับเซต ค่อนข้างจะสวยเลย อืมเพราะว่าผมเปิดภาพ ultra ไม่ใช่หรอก <laughs> นี่เป็นดีเจ หูแต่แบบ map สวยมากเลยนะครับทุกคน map สวยจริงๆนะเนี่ย เซตเท่จัดเลย ว้า ก็ธรรมดานะครับมันก็เป็นเซตปกติแหละแต่พูดมันเบอร์เฉยๆแต่มันก็สวยจริงๆนะครับเพราะว่า มันเป็นยุคเก่าแล้วคนอาจจะแล้วเนี่ย แทบไม่มีเซิร์ฟที่จะใช้เซตพวกนี้เลยนะเว้ยทุกคนอืมมันมันไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตเก่าแล้ว ผมขอซื้ออันนี้ก่อนซื้อกระเป๋า ผมว่ารอบต่อไปเขาอาจจะพัฒนาเพิ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่า โปรใหม่มาพัฒนาไปไปถึงไหนนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะแซงเซิร์ฟแท้นะดูทรงนะนี่ ปะวิ่งไปนี่นะครับปืนไม่ bug นะทุกคนปืนไม่ bug นะครับ ปืนไม่ bug สักกระบอกนะครับนี่ปกติเลยนะครับทุกคน ลูกซอง legend นะครับไม่ bug นะเออแจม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  บางเซิร์ฟผมบอกเลยว่าปืน bug นะครับเล่นยากมาก เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับไม่พูดมากเดี๋ยวผมจะเอาปืนทั้งสามกระบอกไปเลยเนาะ แต่ผมจะเก็บกบไว้ดีกว่าไหมหรือจะใส่กบไปดีดูดีเจดิดีเจมันมันไม่เฟี้ยวอะแต่กบอะ ที่คนไม่นิยมเล่นกันคือมันบังตานะครับแต่ผมว่าสมัยเนี้ยเขาไม่เล่นหรอกเนี่ยเขาเล่นมุมนี้กันนะทุกคน เนี่ยเขาเล่นมุม C กันนะครับมุมมือนะครับ ผมบอกเวลาผมบอกไปเลยนะทุกคนคือ ปืนต้องยิงกดยิงเองนะครับทุกคน เหมือนยุคไอ้นี่เลยเหมือนยุคก่อนเลยนะครับมันก็ไม่ถึงก่อนหรอกเนาะมันก็ ผ่านมาประมาณปีหนึ่งแล้วปะ แฟนตาซีอ่ะน่าจะผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะไวมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอา legend ไปฟาร์มแล้วกัน พูดไม่เท่เอากบไปฟาร์มแล้วกัน <laughs> ผมชอบเซตกบอ่ะเซตกบมันผมว่ามันสวยอ่ะมันคิดถึงสมัยก่อนนะเซตละห้าสิบบาทเลยนะแฟนตาซีอ่ะ ปุ๊บโอเค เอาปืนเป็นปืนกบแล้วกันเอาไปทั้งสามกระบอกเลย จะไม่ได้เสียเวลาปืนนี้น่าใส่แม็ก เอส พี ป่ะเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวผมขอดีก่อนนะครับทุกคน ดิสไปฟาร์มนะครับเซตเซิร์ฟฟาร์มแอดมินน่าจะไม่ได้ให้ dev มานะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแอดมินน่าจะลืมทีแรกเขาว่าเขาจะให้ dev มานะเขาจะให้ dev มารีวิว map ด้วยนะครับ อันนี้เป็น map หนึ่งหนึ่งนะครับลองไปดู map หนึ่งหนึ่งกันดีกว่า ต้องลงไปดูให้มันหมดก่อน คลิปก็อาจจะได้ยาวหน่อยนะครับ map หนึ่งหนึ่งเป็น map นี้นะครับทุกคนคือผมบอกไว้ก่อนว่าลงมาเช็คดีๆก่อนนะครับ อาจจะลงมาตัวเปล่าก่อนก็ได้เพราะว่า เซิร์ฟเนี้ย <laughs> มันต้อง เฮ้ยยิงทะลุได้ด้วยเย็ดคก <laughs> ยิงทะลุได้ด้วยอ่ะทุกคน map ก็สวยนะครับ map หนึ่งหนึ่งนะครับทุกคนไม่มี safe zone นะครับไม่มี safe zone นะครับเซิร์ฟนี้ แล้วก็ไม่มี เอ็น พี ซี นะครับคือต้อง ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ถ้าใครโดนตบนะครับผมแนะนำซื้อตู้มาหนึ่งใบนะครับตั้งไว้แถวเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับทุกคนอืมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปลง map หลายๆ map แล้วกันแต่แอดมินไม่ได้ให้ dev มาถือว่าแย่อยู่นะครับ เอ่อ map ฟาร์ม map ฟาร์ม map ฟาร์มนี่หรือเปล่านี่นะครับ map ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มดีกว่า ผมยังไม่ได้ฟาร์มให้ดูเลย พูดตั้งนานยังไม่ได้ลงฟาร์มเลยนะครับ โอเคนะครับ map ฟาร์มนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อ map ฟาร์มเป็นแบบแบบวิ่งรอบเมืองนะครับ มีเมืองอะไรบ้างเนี่ย Smallville อ๋อ โอเค มีแบบเป็น map map ยังไงวะ map เป็นเมืองที่เขาชอบเล่นกันนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามา ตอนนี้เราอยู่เมืองไหนอะตอนนี้เราอยู่เคลียร์วิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอสเคลียร์วิวมัน drop ตรงไหน ปืนลูกซอง damage สี่สิบเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวขอลองยิงปืนก่อนนะ อ่ะ ลืมใส่แม็ก เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคน นี่ เออปืนนี้ก็ดีดเว้ยเฮ้ย ก็ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับ น่าจะยิงระยะใกล้เอา เออ มัน มัน มันปืนประมาณนี้แหละ มันปืนความ ความยิงประมาณนี้แหละ นี่ เอส วี ดี มันจะดีดจัดเลยนะครับทุกคน <laughs> เอส วี ดี ดีดจัดผมบอกเลย มา เดี๋ยวยิง เอส วี ดี นะครับ คิดถึงยุคก่อนว่า แต่ผมว่า map แบบบอสอ่ะ น่าจะเปลี่ยนนะ นี่นะครับ ของ drop ก็ drop เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน เป็นแบบเหมือนเซิร์ฟแท้นะครับ ของทุกอย่างเหมือนเซิร์ฟแท้หมด ใครอยากย้อนยุคผมแนะนำเลยเซิร์ฟนี้ ปืนปืน เอ็ม เค Land นะครับทุกคน เอ็ม เค Land นี่ damage เท่าไหร่อ่ะ เอ็ม เค Land damage เก้าสิบนะครับทุกคน อุ้ยแต่ดีดนะ <laughs> ดีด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 ปืนดีดปืนดีด โอเค เดี๋ยวมาฟาร์มนี่ ต้องใช้ลูกซองฟาร์มว่ะ เป๊ะ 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 โลเท่ยังวะ โลชิบิปะ โลเนี้ย ใส่กบฟาร์มแล้วไม่เท่นะเนี่ยต้องอย่างงี้ตัวป่าวิ่งฟาร์ม บอส บอส นู่น บอสตัวหนึ่งลากมาก่อน อุ้ย บอสเยอะนะ ฝั่งนู้นน่ะ อืม เซตแรดรอป แต่บัตรเทปทูค่อนข้างจะจะออกยากเลยนะครับทุกคน บัตรเทปทูอ่ะ น่าจะหนึ่งใบได้ได้เซนห้าสิบเลยมั้งทุกคนผมว่านะ แต่อัตราการ drop ค่อนข้างจะ drop ยากนะครับ สำหรับสายฟาร์มเท่านั้น นี่ปืนสมัยก่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าปืน เอ็ม เค ไอปืนเนี่ย snipe เนี่ยเป็นคาเก้าแปดนะครับ โคตรนิยม damage แรงด้วยนะ อุ้ยสามารถยิงห้าสิบตายได้นะเนี่ยทุกคน มันสามารถยิงห้าสิบตายได้เลยนะครับ ปืนรัวด้วย ปืน damage ตั้งสองร้อยเอ้ยไม่ใช่สองร้อย ร้อย ร้อยยี่สิบห้า แรงเลยนะ ผม ผมถือว่าแรงเลยนะครับ เนี่ยของ drop ยากมากเลยอะ หัวแล เก็บหัวแลไว้ก่อนนะครับของฟาร์มทุกคนอาจจะรู้กันแล้วแหละเนาะผมว่า ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าของฟาร์มมันก็ เหมือนเซิร์ฟเก่านะครับเหมือนเซิร์ฟแท้นะครับทุกคนเคยฟาร์มกันหมดแหละผมผมรู้ว่าทุกคนเคยเล่นแหละนะครับทุกคนไม่มีใครไม่เคยเล่นอยู่แล้วเซิร์ฟแฟนตาซีนะครับ เซิร์ฟเด่นเซิร์ฟดังเซิร์ฟที่ไม่มีโปร <laughs> ประชด ไปไหนก็เจอแต่โปร แต่การโปรเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะดีนะครับทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอนโทรมาเลย ใครที่เบื่อโปรเซิร์ฟแท้ก็มาเซิร์ฟนี้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำ ก็เล่นเซิร์ฟแท้บ้างเซิร์ฟเถื่อนบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายผมถ้าเขาจ่ายผมก็อาจจะเล่นเซิร์ฟแท้ยาวๆ <laughs> เออไม่ได้เลยเลยเกลือ เกลือทำไมกันเกลือทุกคน ผมบอกเลยว่า รอบหน้าผมจะมาบวกเซต legend นะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่าผมอาจจะทำเป็นไฮไลท์หรือผมอาจจะมาทำเป็นคลิปโปรโมทเลยเดี๋ยวเรามาดูรอบหน้าแล้วกันนะครับทุกคนโอเคผมดิสไปรีวิว map แล้วกันนะครับทุกคนโอ้แต่ไม่มี dev อะเสียดายเนาะ โอเคดีก่อน แย่เลยครับอย่างนี้ คนทักมารัวๆเลยวะทำไมทักมาตอนผมอัดคลิปตลอดเลย โอเคเดี๋ยวเก็บเซตก่อนเฮ้ยแต่เนี่ยไอ้มาตอนนี่อย่างเท่อย่างโก้อะถือแบบสะพายปืนแบบปืนใส่บ่าปืนถือถือปืนอยู่บ่าอืมเท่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  ถือปืนพาดบ่าเลย มานะครับเดี๋ยวเราไปไปดู map กันดีกว่านะครับทุกคน แต่โปรพันอะใครได้ของแบบพวกหมื่นหมื่นนี่ก็ถือว่าแพงเลยนะแต่ทอผมบอกเลยว่าถึกแล้วก็แรงแรงไม่พอราคาโคตรแพงนะครับ อันนี้เป็น safe zone new นะครับทุกคนเราไปดู safe zone ก่อนแล้วกันเนาะ safe zone เราจะไปให้เรื่อยๆนะครับ เราจะไปดูให้ดูเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงมายังไงนะครับการวิ่ง def ไม่มี def ไม่มีน่าเบื่ออะ ทำไมหลุดอะ ทำไมผมหลุดอะทุกคน เอ่องง <laughs> ไปดูกำลังกำลังกำลังดูนี่เลย อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนยิงนะครับอ๋อนี่ไงได้ def แล้วแอดมินเพิ่งให้มาโอ้โหมึงเพิ่งจะให้เนาะแอดมินจนรีวิวจนเสร็จแล้ว นี่นะครับทุกคนโอ้อย่างเฟี้ยวถอดวิญญาณได้ไหมนี่ถอดวิญญาณให้ดูนะครับ เรามาดูตอนถือธรรมดานะครับ protect เป็นสีแดงนะนี่นะครับทุกคนผมว่าเท่มากเลยอะทุกคนโอ้ เป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรผมก็ลืมไปหมดแหละ โอ้ นี่แหละ คนไม่ค่อยเรียน มันเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน <laughs> ผมลืมจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราดิสกันกันเลยนะกันเนาะทุกคน เรามีเดฟแหละ เออดิสไม่หนึ่งวีด้วยตอนเนี้ย เตะออกได้เลยปะเตะออกไม่ได้เนาะ <laughs> จำไว้นะครับว่ามันเตะออกได้ แต่ผมไม่เตะนะครับ ผมดิสเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ต่อต่อต่อเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ทุกคนระหว่างต่อไปนะครับเป็นชิปปิ้งผมไม่รู้ว่าชิปปิ้งมันมันใหม่หรือเปล่านะครับ ผมไม่ผมไม่รู้จริง แต่มันมี map อัปเดตใหม่มาค่อนข้างเยอะๆนะครับ ทุกคน ผมต้องดูดูเรื่อยๆนะครับชิปปิ้งน่าเป็นจะเป็น map ปกติเลยนะนี่นะครับ เป็น map ปกติเลยนะครับ ทุกคน อืมเป็น map ปกตินะครับโอเคเซิร์ฟแท้ก็มีนะครับชิปปิ้ง เออมันไม่มีคลิกตัวเองเหรอ อ๋อเนี่ยได้ปะวะ อันนี้คืออะไรอะชิปอันนี้คือมาหาเหรอ อะ <laughs> ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆ มันไม่สามารถเตะตัวเองได้ครับทุกคน เซิร์ฟนี้ มันไม่สามารถเตะเองตัวเองได้ ดีนะเดฟไม่สามารถเตะตัวเองได้เผื่อเอามาเล่น ผมจะเปิดโปรมอง เปิดโปรมองดูแล้วก็ผมก็จะยิง <laughs> แต่มันไม่โกงอะมันดิสมันดิสไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไว้ดูเซิร์ฟอื่น ผมว่านะ เซิร์ฟอะมันมาใหม่ๆ มันน่าจะมีนะ ผมไปดูซีสโมก่อนแล้วกันซีสโมน่าจะเป็น map ใหม่ map สวยๆ map น่าจะมีพวกอะไรแปลกๆเข้ามานะครับ ขอดูก่อนโอ้ยเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ระหว่าง map map ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเห็นแอดมินเขาโพสต์อยู่ในกลุ่มนะครับว่าจะมี map ใหม่มานะครับ หลาย map มากนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะลงตอนไหนนะครับ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ Eden เอส เอส สี่ นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายยาฮู